สวัสดีครับ สวัสดีครับ บอมก่อนดีกว่า
ครับ
บอมก็น่าจะรู้ว่าบอมทำได้ดีมาก ในแคมเปญ ทำไมถึงเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงในนี้
เมื่อวานนี้บอมไม่คิดว่าตัวเองทำได้ดีเลยนะครับ สิ่งที่บอมคิดว่าวันนี้บอมต้องเข้ามาในนี้มาในห้องดำเนี้ยเพราะว่าทีมมันแพ้ บอมเป็นหัวหน้าทีม ผมเป็นคน control ทีม ผมเป็น คนที่จะต้องรับผิดชอบ
ซึ่งก็รู้ consequence ว่า มี chance ที่จะต้องโดนออก
ใช่ครับ แต่บอมคิดว่าบอมจะสามารถพิสูจให้พี่เห็นได้ว่าบอมเนี่ยคือหนึ่งในคนที่ strong สำหรับทีมพี่หมูครับ
คือเราพูดตรงๆนะ ถ้าเกิดให้เรามองแบบตรงๆเลย เรารู้สึกว่ามันเป็น strategic นายตั้งใจเอาตัวเองเข้ามาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคิดว่ายังไงเราก็ไม่เลือกนายออกอยู่แล้ว
ไม่ใช่เลยนะครับบอมคิดว่าบอมก็ไม่ได้ดีนะครับบอมลงมาบอมหน้าเสียบอม ไม่มีความคิดไหนเลยที่ว่าตัวเองทำดีครับ
โอเค หลุด
ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณพี่โทนี่ก่อนนะครับ แล้วก็วันเนี้ยที่ผมมา คือผมอยากจะขอโอกาสจากพี่โทนี่ เพราะว่าผมไม่เคยทำงานในแบบวงการบันเทิงอย่างนี้มาก่อนเลย ผมเป็นมือใหม่เลยครับ ผมก็คือมีความสปิริต ความที่อยากแต่ช่วงที่
เราเราเห็นเราเห็นนายเหมือนกันว่าแบบโหนายไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เพราะว่าผมเหมือนกับว่าเหมือนค่าตัวห้าร้อยแต่เล่น ห้าพัน ครับ มีความเป็นนักสู้ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนสู้ไม่ถอยแล้วก็แพ้ไม่เป็นครับ ที่เมื่อวานคือจุดด้อยของผมคือผมยอมรับว่าร่างกายของผมเนี่ยมันมันไม่ฟิตพอจริง ผมยอมรับเพราะว่าผมนอนน้อย
เออนายก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองนายทุกอย่างนายรู้ว่าแบบผลที่นายต้องมาอยู่ตรงนี้นายรู้นายรู้ตัวเรารู้สึกว่าคนแบบนี้ที่พร้อมจะพัฒนาขึ้นเว้ยเพราะเขารู้แล้วว่าเฮ้ยเราผิดยังไง ถ้าเราไม่รู้ว่าเราผิดยังไงเราจะพัฒนาได้ยังไงนึกออกไหม สิ่งที่เราอยากเห็นจากทุกคนไม่ไม่ไม่ใช่แค่ทีมเราก็คือ defend ตัวเองมีเหตุและผลมีความรู้สึกสำคัญใจคืออะไรวะนี่ตอนแรกนายเดินเข้ามาเราพูดตรงๆเลยว่าแบบ นายไม่เอาใจมาแบบอยู่ตรงนี้นายมาเหมือนแบบเป็น strategic planning จริงอะเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆซึ่งเราไม่ชอบแบบนั้นเว้ย ยังไงเราต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง